จรรยาบรรณแพทย์นี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องถือปฏิบัตินะคะในความเป็นแพทย์แผนไทยในการที่จะดูแลคนอื่นนะคะอย่างแรกที่เราจะต้องมีก็คือความมีเมตตาจิตต่อคนไข้เนาะก็คนไข้ทุกคนที่เข้ามาหาหมอเนาะก็จะมีความ ความทุกข์ใจเนาะทั้งในเรื่องของร่างกายและจิตใจนะคะคนที่เจ็บป่วยร่างกายกับจิตใจสัมพันธ์กันเมื่อเกิดความเจ็บป่วยเกิดขึ้นความวิตกกังวลหรือสิ่งต่างๆก็จะตามมาดังนั้นคุณคนไข้ที่มาหาเราก็จะมีความคาดหวังว่า เราจะมาพึ่งเราในการแก้ไขภาวะที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งในส่วนของหน้าที่หมอก็มีหน้าที่จะต้องทำความอธิทำความเข้าใจอธิบายให้คนไข้ได้ได้รู้ว่าเขาเป็นยังไงแล้วในส่วนของแนวทางการรักษาของเขานั้นจะต้องเป็นไปในทิศทางไหนบ้างนะคะ กรณี หน้าที่ของหมอก็คือจะต้องเป็นคนมีความเมตตากรุณานะคะมีความเมตตาปราณีนะคะเวลาเราไปหาหมอหรือคนไข้มาหาเราเวลาเจอหมอใจดีเป็นยังไงคะหมอมีเมตตาเออชื่นใจแล้วนะคะบางคนมาหาหมอได้พูดคุยกับหมอเบื้องต้นเนี่ยก็จะทำให้เขาบรรเทาทุเลามีกำลังใจมีกำลังใจกลับไปก็เข้มแข็งนะคะในขณะเดียวกันพอมาเจอหมอโหดเหี้ยมเป็นไงโอรู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีความหวังนะคะอ่ามันอาจจะทำให้เขาทุกข์ใจกลับไปแล้วก็อ่าทำให้เจ็บป่วยโรคกำเริบเพิ่มเติมนะคะดังนั้นหมอก็จะต้องมีความเมตตานะคะเมตตานั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ อ่าเป็นคุณธรรมค้ำจุนหมอด้วยนะคะถ้ากรณีคุณคุณหมอมีความเมตตานะคะก็จะเป็นเครื่องประดับหนึ่งของตัวหมอทำให้คลินิกหรือการรักษาของเรานะคะอ่ามีคนไข้ที่รักใคร่เอ็นดูแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเรานะคะ อ่าคุณธรรมข้อที่สองคือจรรยาบรรณก็คือจะต้องไม่เห็นแก่ลาภนะคะ ลาภเป็นไงคะใส่ข้าวคั่วและมะนาวนะคะเอออ่าไม่เห็น อ่าเห็นแก่ต้มได้แต่ห้ามเห็นแก่ลาภนะคะจะต้องไม่เห็นแก่ลาภก็คือหมอเนี่ยจะต้องมีเขาเรียกว่าอัธยาศัยอันเรียบร้อยแล้วก็ตั้งตนให้เป็นที่เคารพนับถือเนาะเวลาคนไข้มาหาเราเราควรทำตัวยังไงคะ เป็นเสี่ยวเลยไหมเป็นเสี่ยวเลยดีไหมคะการทำตัวแบบสนิทชิดเชื้อเกินไปเป็นข้อดีไหม ไม่ดีนะคะหมอจะต้องวางตัวด้วยความสุขุมรอบคอบแล้วก็มีความอ่ามีอัธยาศัยที่ดีแต่ในขณะเดียวกันก็จะต้องวางตนให้เป็นกลางนะคะดังนั้นอัธยาศัยก็ให้อยู่ในความเรียบร้อยแล้วก็ไม่ไม่เป็นเสมือนเสี่ยวจนเกินไปเพราะว่าถ้าเป็นเสี่ยวมากเป็นยังไงคะ คนไข้ก็จะขาดความน่าเชื่อถือในตัวเรานะคะอ่า แล้วก็กรณีที่หมอไม่เห็นแก่ลาภนี้นะคะ เราก็จะต้องไม่ ไม่อ่า ไม่เพ่งเอาแต่ในเรื่องของอุบายกดขี่หลอกลวงความหมายก็คืออ่ากรณีที่มีคนไข้มานะคะ คนไข้สมควรที่จะได้รับยาแล้วก็หายไปในครั้งสองครั้งหายนี่คือโรคบรรเทาทุเลาดีขึ้นนะคะอ่าเราก็คุณหมอคนนั้นก็อาจจะใช้ยาใช้ยาแบบประคองอาการเพื่อให้คนไข้มาหาบ่อยๆได้ตัง อ่าบ่อยๆเป็นระยะเวลานานพวกนี้นะคะก็จะต้องเขาเรียกว่าอ่าไม่ไม่
หมอรักษาโรคครับ แบบนั้นเขาเรียกหมอรักษาโรคครับ
ค่ะ
ไม่ได้รักษาคน
ค่ะก็จะต้องเขาเรียกว่าอ่าไม่ไม่เห็นแก่ลาภนะคะในตัวเองมากจนเกินไปนะคะในเรื่องเห็นแก่ลาภเนี่ยก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องมีประดับประดับคุณธรรมไว้นะคะ ก็ถ้ากรณี อ่าคนที่ไม่เห็นแก่ลาภนะคะก็จะทำให้คนไข้รักเอ็นดูเรานะคะกรณีต่อมาจรรยาบรรณที่ไม่เป็นคนโอ้อวดนะคะการไม่เป็นคนโอ้อวดเนี่ยเป็นคุณธรรมที่สำคัญนะคะกรณีพูดพูดคำโอ้อวดเกินความรู้ที่มีหรือความสามารถที่สามารถทำได้นะคะในส่วนของศาสตร์แพทย์แผนไทยเนี่ยมีความแบบลึกซึ้งมากๆนะคะรักษาโรคได้ได้เยอะแต่เราต้องประเมินว่าตัวเองอ่ะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องใดในในทุกท่านที่มานั่งอยู่ในที่แห่งนี้จะมีพอเรียนจบไปจะมีความเชี่ยวชาญแตกต่างกัน มีความสนใจลึกซึ้งในศาสตร์กรรมวิธีแตกต่างกันดังนั้นกรณีบางท่านไหนหรือคนไหนรักษาโรคไหนจริงๆโรคทางการแพทย์แผนไทยเราจับสักห้าโรคสิบโรคแต่เราทำได้ดีเราก็กินได้ยาวๆอยู่ได้ยาวๆแล้วนะคะซึ่งเรามีเครือข่ายมีเพื่อนเยอะๆเนี่ยเป็นการดีนะคะที่เราจะได้อ่ามีศาสตร์กรรมวิธีที่ที่มีความถนัดแผนจริงๆแผนไทยก็คล้ายแผนปัจจุบันคือมีหมอทั่วไปเนาะกับหมอเฉพาะทางเราสามารถเป็นหมอเฉพาะทางได้นะคะอาจจะเป็นโรคผิวหนังแค่โรคสะเก็ดเงินหรือโรคอะไรเนี่ยแต่ทุกคนคือพอพูดถึงโรคนี้คิดถึงเราเนี่ยในโรคใดโรคหนึ่งเราก็จะอยู่ได้แล้วนะคะทำอาชีพได้เนาะ กรณีเจอคนไข้อ่าของตนว่ารู้แต่รักษาไม่ได้จะเรียกว่าหมอขาดทุนกรณี กรณีอ่ามีการคุยโมโอ้อวดไปพอเจอคนไข้ที่เรารักษาไม่ได้ แล้วก็รักษาไปแล้วรักษาไม่ได้มันก็เลยจะเป็นเรื่องที่ทำให้คนไข้มองย้อนกลับไปว่าเรามีความน่าเชื่อถือไหมนะคะมันก็จะเป็นภาพสะท้อนกลับเนาะแล้วก็จะทำให้คนไข้สรุปของเราเลยว่าเราไม่มีความน่าเชื่อถือดังนั้นก็ให้เราประเมินว่าเราสามารถที่จะ ดูแลคนไข้ได้ประมาณไหนนะคะ ก็กรณี กรณีคนที่พูดไปเรื่อยๆเนาะพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆอยู่ในฐานะคนโอ้อวดกรณีนี้ก็จะทำให้เสื่อมความน่าเชื่อถือลงนะคะความไม่โอ้อวดนี้ก็เป็นคุณธรรมข้อหนึ่งของอ่าความเป็นหมอแพทย์แผนไทยนะคะ การไม่ปิดบังความเขลาของตนไว้นะคะก็คือกรณีคนไข้ที่มารักษาเนี่ยสมมุติเรารักษาโรคนี้ได้ดีเลยนะคะพอคนไข้มาคนถัดมาอ่าคนไข้มาเราไม่ทำการตรวจเลยเราจ่ายยาไปเลยนะคะก็ถือว่าเป็นอ่าไม่ไม่ได้พินิจพิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนนะคะก็จะต้องทำความเข้าใจทำการตรวจให้ละเอียดถี่ถ้วนซะก่อนนะคะกรณีเราสามารถรักษาได้ก็ให้เรารักษาส่วนถ้ากรณีที่เรารักษาไม่ได้เราก็ควรที่จะ แนะนำหมอท่านอื่นนะคะหมอท่านอื่นอาจจะเป็นเพื่อนเราหรือคนที่เรารู้จักนะคะให้ให้เขาไปหาคนที่มีความจำเพาะมีความอ่ารักษาโรคนั้นได้ดีอย่างเงี้ยนะคะกรณีถ้าการรักษาคนไข้เนาะแผนไทยจะใช้คำว่าไข้คำว่าคนไข้หรือผู้ไข้เนี่ยหมายถึงการเจ็บป่วยทุกกรณีไม่ได้หมายถึงแค่ อุณหภูมิร่างกายสูงอย่างเดียวนะคะคำว่าไข้ในภาคในทางการแพทย์แผนไทยหมายถึงความเจ็บป่วยในทุกกรณีนะคะอ่า แล้วก็มันจะมีในคัมภีร์ฉันทศาสตร์ที่พูดถึงคำว่าอ่าไข้ที่เป็นเฉพาะเรื่องของอุณหภูมิสูงอยู่แต่ว่าถ้าในภาพรวมคำว่าผู้ไข้หรือคนไข้ก็คือจะเป็นอาการเจ็บป่วยทุกกรณีนะคะ ถ้าไปพบปะไข้ที่ตนไม่เคยรักษาหรือความรู้ของตนไม่เพียงพอที่จะรักษาได้ก็สามารถที่จะแนะนำไปหาคนอื่นแหละหรือแนะนำบอกเขาไปด้วยก็ได้นะคะถ้าหากว่าไข้นั้นไม่หายเพราะว่าเรารักษาไม่ดีนะคะก็ หรือรักษาดีรักษาหายเราก็จะเป็นที่เคารพนับถือสำหรับ ผู้ป่วยต่อไปเนาะในบางโรคที่ทางการแพทย์แผนไทยยังไม่มีแนวปฏิบัติรักษาที่ชัดเจนอย่างเช่นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อ อ่าอย่างเช่นเชื้อโรคนะคะไวรัสโรคติดเชื้อทางบาดแผลพวกนี้ถ้าเกิดกรณีเราเห็นเคสแผลนะคะแผลที่เป็นแผลเปิดแผลสดพวกนี้นะคะถ้ากรณีที่เราไม่มั่นใจกรรมวิธีการรักษาเราก็จะต้องแนะนำให้ไปพบแพทย์แผนปัจจุบันพวกนี้นะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งของหนึ่งของจรรยาแพทย์นะคะที่ถ้ากรณีเราเราไม่เชี่ยวชาญเราก็ส่งต่อผู้ป่วยได้นะคะก็เป็นหนึ่งในจรรยานะคะ การไม่ปิดบังความดีของผู้อื่นนะคะก็คือ เราสามารถสรรเสริญคุณวิชาของผู้อื่นได้กรณีที่เราไปทราบมาหรือมีการเล่าขานว่าคนไหนเชี่ยวชาญอะไรแล้วก็แนะนำคนไข้ไปหา คนนั้นที่มีความจำเพาะได้นะคะกรณีที่เราแนะนำคนไข้ไปก็ไม่ได้หมายความว่าเรารักษาไม่เก่งเนาะแต่ว่าเรามีความจริงใจในการที่จะให้ข้อมูลกับผู้ป่วยนะคะคนไข้ อ่าคนไข้ก็ไม่ทิ้งเราไปไหนเขาก็มีความรักใคร่ศรัทธาน่าเชื่อถือกรณีที่มีอ่าความเจ็บป่วยในโรคที่จำเพาะตรงกับความสามารถของเราเขาก็จะอ่าเชื่อมั่นในตัวเรานะคะก็เป็นหนึ่งในเครื่องประดับก็คือการไม่ปิดบังความดีผู้อื่นนะคะ อ่าไม่หวงกันลาภผู้อื่นนะคะกรณีนี้เขายกตัวอย่างในเรื่องของเวลาที่เราเจอเคสเคสหนึ่งนะคะที่จะต้องทำการรักษาก็คือ ถ้ากรณีการรักษาด้วยศาสตร์ของเรามันไม่ครอบคลุมนะคะไม่ครอบคลุมเราสามารถที่จะอ่าเชิญนะคะแนะนำคนไข้ให้รักษาด้วยศาสตร์อื่นๆเพิ่มเติมเพื่อส่งเสริมการรักษาให้มีประสิทธิภาพได้นะคะมีพรรคพวกพวกพ้องผู้ใดผู้หนึ่งที่มามีความรู้มาช่วยเราในการรักษาแต่ละเคสหรือรักษารูปรูปแบบอื่นๆเพิ่มเติมนะคะในปัจจุบันมันก็จะมีเคสหลากหลายรูปแบบนะคะทั้งเคสที่รักษาแผนปัจจุบันเชื่อมั่นแผนปัจจุบันเนาะหรือเชื่อมั่นรักษาควบคู่นะคะหรือบางเคสก็รักษาแผนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะกรณีต่างๆเหล่านี้เราสามารถบูรณาการได้หรือแม้กระทั่งการรักษาแผนไทยก็มีหลายศาสตร์อาจจะรักษาหลายแบบควบคู่ในเวลาเดียวกันเพื่อให้ผลการรักษาออกมาดีที่สุดอย่างเงี้ยนะคะ อ่าถ้าอ่า ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการเฉลี่ยลาภเนาะเป็นการเฉลี่ยลาภไม่ไม่เอาคนไข้ไว้ที่ตัวเองเสียอย่างเดียวนะคะก็คือเป็นการที่หาหาเครือข่ายในการดูแลผู้ป่วยนั่นเองนะคะเผื่อแผ่ให้ผู้อื่นแบบนี้นะคะมีมีเพื่อนคู่คิดเกื้อกูลกันและกันนะคะป้องกันการพลั้งเผลอความผิดพลาดต่างๆนะคะนี่ก็เป็น คุณธรรมข้อหนึ่งของหมอนะคะ อ่าไม่รู้แก่อำนาจอคติทั้งสี่นะคะอำนาจอคติทั้งสี่เนี่ยมีอยู่สี่อย่างนะคะสี่อย่างเวลาไปสอบข้อสอบชอบออกเนาะเพราะว่าบางทีมีคำขึ้นมาเนาะพยาคติมีโจทย์มาแล้วก็มีช้อยฉันทาโทสะพยาโมหะพวกนี้นะคะจะมีช้อยมีเคสขึ้นมาบรรยายบรรยายแล้วก็ให้ตอบว่ามีลักษณะตัวไหนนะคะนี่ก็ชอบออกสอบนะคะฉันทาคติก็คือความรักใคร่พอใจก็คืออันคนไข้มามันบอกคนนี่เห็นบุคลิกภาพดีแต่งตัวดีเขาเลือกปฏิบัติดูแลคนนี้ก่อนคนนี้มาแบบร่างกายอ่าอ่าที่อย่างก่อแต่งตัวอาจจะแบบ ให้บ้านเนาะเอออาจจะเลือกปฏิบัติเขาเรียกเลือกปฏิบัตินะคะอ่าดูชนชั้นสูงแล้วเลือกการเลือกปฏิบัติเลือกที่ความรักใคร่พอใจนะคะอ่าอันนี้ก็คือเราจะต้องบุคคลให้เสมอกันดูแลผู้ป่วยแบบเสมอกันนะคะก็จะต้องอ่า รักตั้งใจในการรักษาให้หายโทสาคติก็คือความโกรธเนาะ ความโกรธก็คือคุณหมอจะต้องมีความจิตใจดีเนาะความโกรธเนี่ยอาจจะบ่แม่นว่าการโมโหเสียทีเดียวอาจจะหมายถึงในเรื่องของความมีเมตตาสมมุติเราไปหาหมออยู่โรงพยาบาลหรือหมอคนไข้มาหาเราเนาะอันเจอคุณหมอมื้อนี้เหมือนอัน มีปัญหาครัวเรือนมากแล้วใส่น้ำเสียงที่บ่ม่วนเนาะอ่าการโทสะคติก็คือการมีจิตใจอันดีสื่อสารด้วยความเมตตาตัวนี้นะคะก็คือใช้สติอารมณ์ที่เบิกบานใจนะคะในการดูแลผู้ป่วยค่ะพยาคติก็คือความกลัว ความกลัวเนี่ยอ่ามันจะเป็นในการกลัวในสิ่งที่ไม่ควรกลัวอย่างเช่นเจอคนไข้มาอ่าสภาพมอมแมมก็กลัวว่าเอ๊ะคนนี้จะมีตังจ่ายเราไม่น่าถ้าเรารักษาหัตถการไปแบบเต็มรูปแบบเขาจะมีเงินให้เราไม่น่าเราจะได้แบบนี้ไม่น่าอะไรเงี้ยก็คือความกลัวในสิ่งที่ไม่ควรกลัวนะคะก็คือทุกเคสที่เข้ามาเราก็ดูแลเคสทุกเคสอย่างเต็มที่นะคะโมหคติก็คือความหลง ความหลงหลงง่ายๆก็คือหลงตัวเองเนาะหลงตัวเองคิดว่าจะของเก่งหลายเนาะอ่ะองค์ความรู้ความหลงในองค์ความรู้ของตัวเองนะคะการประมาทในการรักษาโดยที่ไม่ทำการตรวจอย่างถี่ถ้วนนะคะอ่ะอันนี้ก็คือคุณหมอจะต้องไม่รู้แก่อำนาจอคติทั้งสี่ที่เป็นสี่อย่างนี้ก็คือรักใคร่พอใจความโกรธความกลัวและก็ความหลงนะคะมีอยู่สามอย่างสี่อย่างด้วยกันค่ะ ต่อมาก็คือไม่หวังหวั่นไหวด้วยโลกธรรมแปดนะคะโลกธรรมแปดนี้ก็จะเป็นตัวที่นำไปสู่แนวคิดที่อ่า นี่ที่ที่ไม่ปกติของตัวหมอเองนะคะความหลงตัวเองตัว โลกธรรมแปดตัวนี้อย่างเช่นได้ลาภนะคะได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศได้สรรเสริญถูกนินทาได้สุขได้ทุกข์เราจะเห็นว่ามันเหมือนสัจธรรมสัจธรรมอย่างหนึ่งเวลาอ่า อ่ามีคนสรรเสริญสรรเสริญบางทีเราก็จะอ่าเข้าใจว่าตัวเองอ่าไปตามคำชมอย่างเงี้ยนะคะบางทีการหลงตัวเองถ้าเราถ้าเราแบบอ่าหลงตัวไปตามคำนินคำสรรเสริญพวกนี้ก็อาจจะสุดท้ายมันก็จะสะท้อนกลับมาในเรื่องของการถูกนินทาพวกนี้ก็คือมันเหมือนภาพสะท้อนกัน ได้ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศได้สรรเสริญอ่าถูกนินทาได้สุขได้ทุกข์ตัวนี้ก็เป็นการหลงละเลงไปตามโลกธรรมแปดนะคะจะมีอยู่สี่อย่างด้วยกันนะคะที่เป็นทางกลับกันเนาะ อ่ามีหิริโอตปะอันนี้ก็ชอบออกสอบนะคะก็คือในเรื่องของการละอายเกรงกลัวต่อบาปนะคะความหมายก็คือการทำความที่ไม่ดีเนาะหรือทำความชั่วนั่นเองเนาะทำอะไรที่ไม่ดีอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรก็จะต้องมีความละอายรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ดีก็ให้หลีกเลี่ยงหรือไม่ควรทำนะคะก็คือมีหิริโอตปะคือละอายเกรงกลัวต่อบาปนะคะอ่ารู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดแล้วก็เลือกปฏิบัติในเรื่องที่ถูกต้องเหมาะสมนั่นเองนะคะ อ่ะอันนี้สำคัญก็คือจะต้องไม่เป็นคนเกียจค้านหรือมักง่ายนะคะอ่ะการเกียจค้านมักง่าย กรณีที่เรารักษาพยาบาลหรือดูแลคนไข้เราก็จะต้องดูแลคนไข้อย่างเต็มที่นะคะอ่ะกรณีที่ใช้อ่าคนไข้เข้ามาเราก็จะต้องซักประวัติให้ละเอียด ตรวจวินิจฉัยโรคที่เกี่ยวข้องจำเป็นสำคัญ แล้วก็นำไปสู่การวินิจฉัยรักษาโรคอย่างเหมาะสมนะคะ อย่างเช่นส่วนหนึ่งแพทย์แผนไทยจะต้องหมั่นเตรียมยาเตรียมยาเนาะเขาเรียกว่าหมั่นประกอบยาไว้สำหรับรักษาไข้ ถ้ากรณีคนไข้มาอ่ายาเราไม่พอนะคะ ยาเราขาดไม่ครบตำรับเนาะยาไม่ครบตำรับนั่นเอง ยาตำรับนั้นจะต้องมีสิบอย่าง มีห้าอย่างเรามีไม่พอเราก็จ่ายไปตามนั้นเขาเรียกเป็นคนมักง่ายนะคะ ก็คือยาที่จะได้อ่าประสิทธิภาพอย่างเต็มที่ก็จะต้องเป็นไปตามสูตรตำรับหรือเป็นไปตามมาตรฐานนะคะ ก็จะต้องไม่เป็นคนมักง่าย หรือไม่เป็นคนเกียจค้าน การไม่เป็นคนเกียจค้านก็คือเราจะต้องหมั่นศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ ในวันที่เราเรียนอยู่ที่นี่นะคะ เราอาจจะได้ความรู้ไปเท่านึง แต่ไม่ใช่ทั้งหมดขององค์ความรู้แพทย์แผนไทยนะคะ เพราะว่าศาสตร์แพทย์แผนไทยมันมันมันละเอียดอ่อนมากนะคะ กรณีเราก็จะต้องหมั่นแสวงหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอนะคะ อันนี้ก็คือไม่เป็นคนเกียจค้านนะคะ อ่ะมีโยนิโสมนสิกา ก็คือมีความตริตรองในใจอย่างแยบคาย ความหมายก็คือเป็นคนละเอียดรอบคอบค่ะ เป็นคนมีความละเอียด มีความรอบคอบ มีความพิถีพิถันนะคะอ่าตัวนี้ก็คือใช้วิจารณญาณในการดูแลแต่ละเคสอย่างละเอียดรอบคอบนะคะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดนะคะอ่าในการรักษาต่างๆ คือโยนิโสมนสิกานะคะ อันนี้ก็มีโอกาสที่ข้อสอบจะออกที่มันเป็นคำที่เราจะต้องทำความเข้าใจเวลาเข้าห้องสอบนะคะ มีความละเอียดรอบคอบพินิจพิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนนั่นเองนะคะ ไม่เป็นคนสันดานอันมัวเมานะคะอ่าบ่แม่นว่าแนะนำคนไข้ว่าอันเราเบียร์บ่ค่อยดีเด้อพี่น้องอันสูบยาก็บ่ค่อยดีนะคะพอออกจากห้องปุ๊บคุณหมอก็ใส่เลยยาสูบนะคะอ่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ คุณหมอจะต้องไม่มีสันดานอันมัวเมานะคะครอบคลุมอะไรแอลกอฮอล์นะคะกัญชายาเสพติดนะคะการเมาไม้นะคะอบายมุขต่างๆนะคะรวมไปถึงเรื่องของพนันด้วยนะคะโอ้มื้อนี้ซื้อเลขอีหยังเนาะ มาพอกันมื้อนี้ได้เลขดีอย่างเนาะอันนี้คืออยู่ในจรรยาบรรณข้อนี้นะคะก็คือเรื่องของการพนันการเล่นไพ่เล่นหวยพวกนี้นะคะอ่าก็ตัวนี้ก็เป็นคุณธรรมข้อหนึ่งที่จะเป็นเครื่องประดับของเราคนที่ทำได้นะคะก็จะเป็นประโยชน์เป็นเครื่องประดับเรานะคะให้เรามีความน่าเชื่อถือนะคะ ฉะนั้นคนที่เป็นแพทย์ที่ดีจะต้องปฏิบัติตามจรรยาบรรณมีกี่ข้อนะ สิบสองข้อ สิบสองข้อนี้ออกข้อสอบใบประกอบนะคะ ใบประกอบวิชาชีพเนาะอ่ะพวกเราจะเคยได้ยินคำอยู่สองคำเนาะใบประกอบโรคศิลปะกับใบประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย เราเรางงไหมเหมือนกันไหมคะสองอย่างนี้ งงไหม
ผมว่าผมไม่งงนะครับอาจารย์แต่ว่าไม่รู้
งงปะคะ อ่าอ่าโอเคเชิญอธิบายให้ฟังนิดนึง
คือ อ่าเอาไปพูดก่อน
อ่าอ่าโอเค
คือ คนที่จะประกอบวิชาชีพได้ต้องมี ของลูกศิษย์มาก่อน
อ่า โอเคมีมีคำอธิบายอื่นไหมคะ อ่าหนูดีจะเล่าให้ฟังสมัยก่อนในทุกวิชาชีพเนาะแพทย์แผนไทย เภสัชพยาบาลทันตกรรม อ่าสมัยก่อนเรายังไม่มีสภาวิชาชีพการแพทย์แผนไทยเราเลยใช้คำว่าใบประกอบโรคศิลปะ ใบสี่ด้านของเราเมื่อก่อนเราใช้คำว่าใบประกอบโรคศิลปะคือการประกอบโรคศิลปะนะคะอ่าก็คือพอพอปี ประมาณหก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 เจ็ดประมาณเนี้ยค่ะเริ่มมีการก่อตั้งสภาวิชาชีพการแพทย์แผนไทยคำว่าใบประกอบโรคศิลปะจึงเปลี่ยนเป็นใบประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยมีอยู่สี่ด้านโรคศิลปะก็มีสี่ด้านเหมือนกันสรุปแค่เปลี่ยนคำความหมายเดียวกันเป๊ะๆเลยค่ะอันเดียวกัน
ก็คือว่าก็คือเดียวกัน
สรุป อันเดียวกัน
อ๋อผมเข้าใจผิดแล้ว
ค่ะคืออันเดียวกันแค่ว่าเรามีสภาวิชาชีพเราก็เลยพอก่อตั้งเรียบร้อยตามกฎหมายแล้วเราก็เลยเปลี่ยนข้ามอ่าแค่นั้นเลยนะคะ ใบประกอบโรคศิลปะอ่าเราก็เลยเห็นว่าหนังสือเราเนี่ยค่ะเนี่ยกองประกอบโรคศิลปะใช่ไหมคะหน้าปกเราอันเนี้ยทำมาตั้งแต่ปีสี่หนึ่งสมัยที่ยังไม่มีสภาวิชาชีพการแพทย์แผนไทยก็เลยใช้คำว่า เป็นกองประกอบโรคศิลปะหรือใบประกอบโรคศิลปะค่ะพอนั้นหลังจากนั้นปัจจุบันก็เป็นใบประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยค่ะด้านเวชกรรมด้านเภสัชด้านนวดไทยผดุงครรภ์ไทยค่ะ หมอก็จะต้องปฏิบัติตามจรรยาบรรณทั้งหมดสิบสองข้อให้ดีถ้ารักษาสิบสองข้อนี้ดีนะคะรับรองว่าท่านจะอยู่ในวงการนี้ได้ดีเลยทีเดียวนะคะแต่เมื่อไหร่ที่ขาดคุณธรรมเนาะขาดคุณธรรมคือความทุจริตนะคะทุจริตต่อตัวเองกฎหมายและผู้ป่วยนะคะก็จะเป็นทางเสื่อมของการเป็นหมอนะคะอ่าหรือกรณีไม่มีความรู้สักแต่เดาเนาะสักแต่เดาความหมายก็คือพอจะแต่งยาให้คนไข้เออเขาว่ามาก็ว่าตามเนาะหรือว่าเออหรือจะต้องปรุงอันนี้ดีนะเออเรายังงงเรายังมึนหัวอยู่เรายังไม่เข้าใจแต่เราปรุงยาให้คนไข้ไปอันนี้ก็คือการไม่มีความรู้สักแต่เดานะคะดังนั้นใน ในคนที่เดารักษาเดาไม่ใช่หมอดูหมอเดานะคือการเดาเพื่อเจอคนไข้มาแล้วปรุงยาตามแบบไม่ได้รู้แจ้งในเรื่องของการการรักษา การสงสัยในงานที่ตัวเองทำครอบงำอยู่ยังสงสัยมึนงงเลยมึนงงความหมายก็คือเราไม่ได้ลึกซึ้งอินในใจแล้วเราแบบพยายามเรายังงงอยู่ว่าเราชอบไหมเราสนใจไหมศาสตร์เรื่องนี้เรามีความเข้าใจถ่องแท้หรือยังนะคะอ่ะ ความสำคัญเข้าใจในสิ่งที่ควรทำว่าควรทำเนาะเข้าใจว่าสิ่งที่ไม่ควรทำคือสิ่งที่ควรทำยกตัวอย่างอย่างเช่นคนไข้มาด้วยอาการท้องเสียนะอันนี้ อธิบายตามหนังสือเลยนะคะคนไข้มาด้วยอาการท้องเสียเออเขาทายหลายท้องเสียคือถ่ายกี่ครั้งขึ้นไป สามครั้งขึ้นไปเอ๊ะทายหลายสงสัยมันบ่ทันเหมิดมั้งเอาใส่ยาทายเข้าไปเลยเห็นมันทายออกมาให้เหมิดเนาะอ่า เข้าใจสิ่งที่ไม่ควรว่าควรทำก็คือให้ถ่ายออกมาให้หมดเดี๋ยวก็หมดเองอย่างเงี้ยจริงๆก็คือไม่ถูกต้องนะคะอ่าหรือกรณีคนผู้ป่วยมาด้วยอาการไข้เนาะผู้ป่วยมาด้วยอาการไข้ในทางการแพทย์แผนไทยห้ามอาบน้ำเย็นนะคะห้ามอาบน้ำเย็นแล้วเราให้คนไข้อาบน้ำเย็นอุณหภูมิลดลงทันทีกลายเป็นภาวะปกติวัดวัดอุณหภูมิปกติเลยนะคะแต่ในทางการแพทย์แผนไทยมองว่าไข้นั้นมันหลบใน ไข้มันหลบในสักพักมันก็กำเริบขึ้นได้อีกดังนั้นแพทย์แผนไทยก็มองว่าเรื่องการอาบน้ำเย็นในผู้ป่วยไข้นี้อาจจะยังไม่เหมาะสมนะคะอันนี้ก็คือการเข้าใจว่าสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นสิ่งที่ควรทำความสำคัญในสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วก็ทำลงไปเข้าใจว่ามันไม่ควรทำแต่ก็ยังทำลงไปอันนี้ก็คือสิ่งที่ไม่มีคุณธรรม กระทำโดยขาดสติไม่ติตองสอบหาเหตุผลที่รอบคอบไม่ใช้ปัญญานะคะอ่ะก็คือทำไปโดยแบบไม่ได้ไม่ได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะคะก็จะเป็น หมอที่ขาดคุณธรรมนะคะอันนี้ก็คือโดยสรุปคือ ความประมาทความไม่ละอายความโง่เขลา หรือไม่รู้จริงนะคะนี่คือลักษณะของหมอที่ประพฤติขาดคุณธรรมนะคะ สรุปจรรยาบรรณมีสิบสองข้อหนึ่ง มีเมตตาจิตต่อคนไข้นะคะอันนี้เราควรที่จะท่องได้นะคะต้องต้องต้องท่องให้ได้เลยเพื่อที่ ถามว่าหัวข้อนี้จะมีอาจารย์กลับมาถอนสอนทวนซ้ำเราไหมทุกหัวข้อที่เราเรียนจะไม่มีการทวนซ้ำดังนั้นเวลาที่เราเรียนเราพยายามสรุปแต่ในแต่ละประเด็นเพราะว่าเนื้อหามันจะไปเรื่อยๆนะคะอ่ะมีเมตตาจิตก็คือมีจิตใจอันดีงามเนาะไม่เห็นแก่ลาภนะคะก็คือไม่เห็นแก่เงินอ่ะพิถีพิถันในการดูแลไม่โอ้อวดไม่ขี้โม้อ่ะถ้าไม่ปิดบังความเขาก็คืออ่าถ้ากรณีเราไม่รู้แจ้งที่จะรักษาเคสไหนให้เราอ่าหลีกเลี่ยงหรือแนะนำผู้อื่นนะคะหรือส่งต่อเคสพวกนี้นะคะไม่ปิดบังความดีก็คือถ้ามีคนที่อ่ามีรู้ว่าเขามีความสามารถที่ดีในเรื่องของการรักษาอะไรก็แนะนำผู้ป่วยได้นะคะไม่ห่วงกันละผู้อื่นก็แนะนำผู้อื่นนะคะไม่รู้อำนาจอคติสี่มีอะไรบ้างนะ ความรักใคร่พอใจ ฉันทคติ อ่า อ่า ผ่านค่ะ อ่า ไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรมแปดได้ ลาภเสื่อมลาภเสื่อมยศได้สัน ได้ ได้สุขได้ทุกข์ถูกต้อง
จริงๆมีสี่อย่างกัน
อ่ะมันคือสี่อย่างมันย้อนกันเขาเรียกโลกธรรมแปดนะคะ อ่า มีหิริโอตปะคือ
อะไรเกี่ยวกับ
อ่า รู้ว่าอะไรผิดชั่วผิดชอบชั่วดี รู้ผิดชอบชั่วดีละอายเกรงกลัวต่อบาปนะคะ ไม่เกียจคร้านมักง่าย มีโยนิโส โยนิโส
มัน
อ่า ความละเอียดรอบคอบถี่ถ้วนนะคะ ไม่มีสันดานอันมัวเมา ก็คืออบายมุขต่างๆ อันนี้ก็คือจรรยาบรรณแพทย์เวชกรรมนะคะ